ขี้เหร่ที่ 5 เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต จากนโยบายเรือธง วันนี้กลายเป็นนโยบายเรือเกลือไปแล้วครับ สัญญาจะทำทันทีนี่เวลาล่วงเลยมาเท่าไหร่ ผมทวงถามแทนประชาชนทุกครั้ง เพราะ ตั้งหลักว่า เมื่อพรรคการเมืองไปสัญญากับประชาชนไว้แล้วต้องมีความรับผิดชอบ ล่าสุด รัฐบาลแถลง เรื่องดิจิทัลวอลเล็ต3ข้อ 1. แจกแน่ ในไตรมาส 4 ปีนี้คือ 1 ตุลาคม 67 เป็นต้นไป 2. เวลาแจกจะไม่แบ่งก้อนแจกแต่จะแจกรวดเดียว 500,000 ล้านบาท ไม่แยกเป็นก้อนๆๆเด็ดขาดแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าไม่ได้เงินครบ 500,000 ล้านก็จะยังไม่แจก ใช่ไหมครับท่านประธาน ข้อ 3 เงิน 500,000 ล้านจะเอามาจาก3แหล่งสำคัญ 1. จะเอามาจากงบ68ที่มาขออยู่เดี๋ยวนี้จากสภา 152,700 ล้านบาท 2. จะเอามาจากงบปี67ที่สภาอนุมัติพระราชบัญญัติไปแล้ว อีก 175,000 ล้านบาท แล้ว 3 จะไปเอาจากธกส.หรือไปกู้ธกส.พูดง่ายๆรัฐบาลพยายามบอกไม่กู้ แค่ยืม มันกู้กับยืมมันก็พอกันนั่นแหละครับ